ในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพภาพรวมการพัฒนากองทัพและผลการทำงานของกองทัพนะครับในด้านโครงสร้างโครงการจัดหน่วยและด้านกำลังพล เราได้มีการปรับลดกำลังพลกระทรวงกลาโหมโดยปรับลดอัตรากำลังลงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้กองทัพมีขนาดที่เหมาะสมสอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมากขึ้นผมเห็นว่าทุกอย่างมันก็กำลังเคลื่อนเคลื่อนที่ไปได้ด้วยดีนะ นะเพราะฉะนั้นท่านหลายท่านก็บอกว่าไม่ต้องมีทหารเอาไว้ถ้าไม่เป็นก็แล้วกันถ้ามีเรื่องมาลามาท่านไปอยู่ชายแดนให้กับเขาด้วยแล้วกัน นะหรือมีเหตุการณ์ต่างๆท่านก็ไปช่วยเขาแล้วกันนะไปช่วยกันแก้ปัญหาน้ำท่วมฝนแรงอะไรเขาไปด้วยแล้วกัน อย่าพูดปากเปล่าเฉยๆ นะวันนี้ท่านก็รู้อยู่ว่าโลกเป็นยังไงอยู่ ท่านจะบอกก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยความขัดแย้งมันพร้อมจะเกิดขึ้นตลอดเวลาเรื่องยุทโธปกรณ์เราจำเป็นต้องมีความพร้อมวันนี้ถ้าบอกว่ามันไม่พร้อมไม่ต้องมีก็ได้ถ้าซื้อแล้วมันจะทุจริตมันจะโกง ผมว่ามันมันคิดแบบนี้มันไม่ได้ตรรกะไม่ได้ผมว่านะ นะโกงก็เล่นไปเล่นงานไปก็สอบโกงไปก็ลงโทษไปติดคุกไปสินะถ้าพูดอย่างนี้มันก็กลายเป็นว่าเอ้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยหรือไงวันหน้าผมขอเชิญท่านที่พูดเนี่ยไปขึ้นเครื่องบินสี่ร้อยสามสิบผมสักสักลำหนึ่งดิ จะกล้าขึ้นไหม ซ่อมมาอายุสี่สิบปีแล้วแต่ละลำอ่ะ เขาเสี่ยงกันเท่าไหร่นักบินเขาเสี่ยงเท่าไหร่ทหารเขาขึ้นไปเท่าไหร่ คุณกล้าขึ้นไปไหมเล่า รถถังเรือ อากาศยาน ทุกอย่างมีอายุใช้งานมากกว่าสี่สิบปีมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นแนวความคิดในการจัดหายุทโธปกรณ์นั้นต้องคำนึงถึงภัยคุกคามใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าไปด้วยวันนี้ลองไปติดตามสถานการณ์นอกประเทศรอบบ้านดูที่มันมีกี่ขั้วกี่ฝ่ายกี่อะไรก็แล้วแต่ นะ ท่านมองไอ้ผิดก็คือผิดอะนะไม่ใช่ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ให้ไม่จำเป็นไม่ต้องมีทหาร เอาไว้ถึงเวลาท่านไม่เป็นให้ผมก็แล้วกัน นะเพราะนั้นเมื่อถึงเวลาจำเป็นเนี่ยมันไม่มีเวลาที่มันจะไปเกณฑ์ใครมาได้อยู่แล้ว นะท่านบอกว่าเรียกมาฝึกสักเดือนแล้วก็ไปรบผมถามว่ามันจะรบได้ไหม กล้าไปอยู่ชายแดนไหมเช้าวันเย็นกลางคืนเป็นเดือนๆอยู่ไหมมืดๆอ่ะ มีใครกล้ามาเลยสมัครมาเลย นะเก่งๆนั่นมา มันไม่มีอะไรที่มันสำคัญหรือไม่สำคัญน่ะผมคิดว่ามันต้องมองในภาพรวมนะการเป็นรัฐบาลไม่ใช่ จะหาเสียงแต่ ให้ให้แจกแจกแจกอย่างเดียวท่านต้องดูทุกคนทุกส่วนให้มันได้ความยุติธรรมให้ก็มีการเจริญเติบโตก้าวหน้าของเราของเขาให้แข็งแรงเข้มแข็งนี่คือศักยภาพของประเทศไทย อำนาจกำลังรบไม่มีตัวตนคือความรักความสามัคคีของคนไทย ความกล้าหาญ ไอ้คนชั่วก็ลงโทษ มันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรือ อันนี้ท่านตัดทิ้งหมด นะไอ้นั่นก็ไม่ซื้อไอ้นั่นก็ไม่ใช้ เพราะกลัวว่าจะซื้อแล้วโกง ก็ไปหาหลักฐานมาสิครับ นะว่าโกงตรงไหนโกงเท่าไหร่